สวัสดีเจ้า ไม่สูงค่า ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงไฮ้บ่เคยใจหายก็ไผ สักเตือ ข้าเจ้าเป็นสาวเหนือ เหนือสุดของประเทศไทย บาเดลเจียงไฮ้นี้มีลิ้นจี่มีลำไยแต่มันไม่ใช่หน้ามันเจ้าเนาะไม่ใช่หน้าลิ้นจี่ลำไยนะเจ้า หลายคนถามว่าน้องโอเดส หลายคนถามว่าน้องโอเดสเจ้า น้องบ้านเกิดน้องโอเดสอยู่ที่จังหวัดเจียงไฮ้อยู่บ้านมาหยังนะเจ้า บ้านน้องโอเดสอยู่บ้านหัวดง บ้านหัวดง หมู่สิบเอ็ด ตำบลห้วยสัก อำเภอเมือง จังหวัดเจียงไฮ้เจ้า ตอนนี้แต่เจ้าอีแม่บอกว่าแม่ตอนนี้เขากินตำมะม่วงเนาะอีนะเจ้า ก็เลยเก็บมะม่วงมาเมื่อแม่ตอนจะตำมะม่วงกันละกันนะเจ้า มะม่วงสดๆนะเจ้า เพราะว่า อ่าบ้านน้องโอเดสบ้านเกิดน้องโอเดสเนี่ยอยู่กันก็มีอีป้อ อีป้อนี่ประกอบอาชีพเป็นอาอาจารย์วัดนะเจ้า เป็นมัคคทายกเจ้า หรือว่าไวยาวัจกรที่เปิ่นนาโมตาซาเนี่ยนะสวดนะ อีแม่เป็นแม่ค้าขายผักเจ้าเนาะ แล้วก็พี่สาวเนี่ยเป็นแม่ค้าเหมือนกัน พี่สาวเป็นแม่ค้าทำธุรกิจหลายอย่างนี่เจ้า มะม่วงงามงามอีแม่เก็บมาว่าโอ โอเดสทำบุญเขาต่ำมะม่วงเนาะน้องบอกว่าเจ้าเองนะเจ้า มะม่วงเก็บจากบ้านนะเจ้าเนี่ย เจ้า นอกจากที่บอกว่าแม่ค้าเป็นแม่ค้าผัก แล้วแม่น้องโอเดสใส่อย่างเป็นปุ๋ยนะเจ้า แม่น้องโอเดสเวลาปลูกผักอ่ะจะใส่ขี้งัวขี้ควาย ใส่ขี้งัวขี้ควายแล้วผักของอีแม่ออกมาจะสวยมากนะเจ้า แม่เจ้านี่แม่หนูหนูแม่เจ้านี้ แม่หนูไปที่สวน อันนี้อย่างเจ้า ผักหวานเจ้า อีแม่ปลูกเองนะเจ้าผักหวาน ภาษากลางก็ผักหวานนะเนาะแต่ภาษากวามใต้นี่อำอำฮู้นะคะเนาะประหลัดว่าจังฮื้อค่ะเนาะภาษากวามใต้นี่โอเดสอำฮู้ค่ะ ว่าประหลัดว่าจังฮื้อค่ะ อันนี้นะเจ้า อันนี้ผักละ ผักละนะเจ้าหรือว่าชะอมเนาะ ผักละหรือชะอมนะเจ้า แต่ภาษาความไตก็บ่ฮู้เหมือนกันว่าเพิ่นว่าอย่างไรนะเจ้า อ่ะต่อไปนะคะที่จะนำเสนอของเรานะคะ นี่เจ้า มันจะมีมดโอ้ยแต่ละล่วงไปละ เจ้า นอคาเจ้า อีแม่ไปตัดบำเจ้า นอคา พี่น้องรู้จักนอคาก่อ เจ้า นอคานะเจ้าเอาไว้นึ่งกับน้ำพริกเอาไว้กับตำส้ม เอาไว้ลวกกับตำส้มแล้วก็ยัง เปิดเอาไปทำน้ำพริกคาตัวอย่างเนี้ยนอคานะเจ้ามีนอคา แล้วก็อันนี้เป็น ลืมชื่อละฮะ ดอกแอล หรือกระเจียวนะคะ มันยังเล็กอยู่ ดอกแอลหรือกระเจียว อันนี้น่าจะเป็นบอแปบปะเจ้า เนี่ย อีแม่เก็บมานี่บอแปบนะเจ้า อันนี้คือมะแปบแล้วก็ อันนี้ดอกแอล ดอกแอลหรือภาษากลางก็ท้องว่า ดอกกระเจียวอีเนาะเนี่ยเจ้า อันนี้มันน้อยอยู่ ดอกกระเจียวกินได้ค่ะเอาลวกกับน้ำพริกนะเจ้าเอากับตำส้มบะม่วงนะเจ้า เจ้า แล้วก็มีอันนี้ตัว บะเขือส้มน้อยนะเจ้า มะเขือส้มน้อยหรือว่ามะเขือเทศอีนะเจ้า เจ้า มีบะม่วงมีหน่อข่าเนี่ยนะผักต่างๆเนาะเจ้าของกินบ้านเฮามันถึงลำเจ้าเนาะบ้านเฮาน่ะเพราะว่าบ่มีสารพิษนะเจ้าเพราะว่าโอเดสถามแม่ของน้องโอเดสว่าอีแม่แล้วอีแม่เอาเอาอย่างมาเป็นปุ๋ยชีวภาพกาหรืออย่างอีแม่บอกว่าอีแม่ใส่ขี้งัวขี้ควาย เจ้า ปลูกไปแต่นั่นนะใส่ขี้งัวขี้ควายแม่แรงก็ไปฮดน้ำพักอย่างอีแม่ว่าอีน่ะเจ้า บ้านน้องโอเดสย้ำหำกำนะเจ้าหลายคนเวลาโอเดสบอกว่าโอเดสมาเจียงไฮ้บ้านเกิดเมืองนอนบ้านเกิดของน้องโอเดสอยู่ที่เจียงไฮ้อยู่บ้านมาหยังอีเนาะโอเดสจะบอกเลยนะเจ้าบ้านน้องโอเดสอยู่บ้านหัวดง หมู่สิบเอ็ด ตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้เจ้าแล้วก็มีผักต่างๆมากมายอันนี้เอามาแบบเนี้ย ผักนักกันเนี่ยเนี้ยผักละงาม อีแม่เก็บผักละ แล้วก็มีผักหวาน นี่ จริงๆผักมันมีมากมายหลายอย่างเนาะผักแต่ละชนิดก็จะฮ้องแตกต่างกันไปนะเจ้า ภาคใต้ของประเทศไทยเขาก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งบางผักบางชนิดนะคะอย่างภาคเหนือก็จะฮ้องอย่างหนึ่งภาคอีสานก็จะฮ้องภาคกลางฮ้องอย่างหนึ่งภาษากว้ามใต้ก็ละหลาดบำอย่างเนาะเจ้าผักละเนี่ยโอ้ได้ไข่ฮูแต่แต่เนี้ย ผักหวานเนี่ยอาจจะจื้อเหมือนกันเนี่ยผักละหรือชะอมนะคะเนาะภาษากว้ามใต้ประหลัดว่าจังฮื้อค่ะนะ ภาษากว้ามใต้อะค่ะเนาะประหลัดว่าจังฮื้อค่ะ